สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ซอนของ Oulongxan เนาะ
แม่เก็บผักขาให้ให้เด้อ
มื้อนี้มาสวนแม่อยู่อำเภออย่างกับพี่หนุ่มอู้ลืมแล้ว
อำเภอโพนพิสัยครับ
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายสวนคุณแม่อะไรนะคุณแม่
ครับ แม่เพน
แม่พินสุวรรณ
แม่เพน
สวนเพนสุวรรณ
สวนเพนสุวรรณก็คือ
อันนี้กำลังตัดชะอมไร้หน้ำไม่มีน้ำ
เป็น สะอมอะไรนะ อุ้ยแม่ อันนี้ยิ่งอร่อย อันเนี้ยประมาณเนี้ย
กินได้สิ
ตัวนี้มันมันแก่แก่แก่ได้บ่แก่ได้ไปกับส้มตำอร่อยมาก
โอ้ย
นี่กำลังสั่งแม่ละกำลัง
อ๋อ
กำลังสิตัด
อันนี้เอาไปเฮ็ดซุปกินกับแซ่บนี่นะ
แม่มีแต่แกง
เฮ็ดซุปผักแต่ว่าคนอีสานจะบ่บ่ฮู้บ่ฮู้กิน
บ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยรู้กิน
แต่ว่าคนลาวคือซุปผักนี่เป็นอาหารที่แบบทุกเฮือนเขาเจ้าจะมักกิน
ซุปบ่
แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นอัน เวลาเขาเจ้าขายของกินซุปค่ะนะพี่นมก็คือจะมีอันนี้นำรองจากแกงหน่อไม้ก็คือเป็นซุปผักอยู่นะ
ผัก
ซุปบ่
ซุปผักเนี่ยคือเอาเอาไปเอาไปลวกเอาผักไปต้มให้มันสุกแล้วก็จะตำเอาพริกไปจี้เอาหัวหอมไปจี้กระเทียมไปจี้แล้วมาตำแล้วก็ เอาไปใส่ในผักที่เราตำเออผักที่เราลวกหั่น
โอ
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสหน่อยหนึงแล้วก็คนคนคน
้ โอ้โอ้เดี๋ยวแม่จะไปเฮ็ดกินซะ
แล้วก็ถ้าว่าความไผ่มากขนาดคือ เวลาเราตำมักเพชรขนาดคือใส่ขิงเข้าไปนำ
ติ
อืม
แม่น
โอ้บ่เคยกินเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าเรามาเก็บผักอยู่สวน คือผัก
เออ
ผักชนิดนี้ก็กินได้ แต่ว่าบูบอู้บูฮู้ว่าเอิญผักอย่างแต่ว่าเคยไปตอนสมัยยังน้อยเคยเฮ็ดสวนยางกับแม่ แล้วมันออกอยู่ในสวนยางแล้วแม่เก็บมาซุปให้กิน
อืม
ก็คือจะเอาอันนี้ออกพี่หนุ่ม
เอายอดเนาะ เอายอดยอดอ่อนเนาะ
เอาเอายอดมันออก
แม่เคยกินแต่อันนั่นซุป
เอาลำเนาะ ลำต้นมันเนาะเออลำต้นเนาะเนาะ
เอาลำอ่อนๆค่ะพี่พี่หนุ่ม
ซุปปีกล้วยเคยกินอยู่
อืม
แต่ว่าอันนี้บ่เคยซุป
ก็น่าจะแซ่บไม่ได้แม่ เพราะว่ามัน
เออ
มันต้นมันอวบๆอ่อนๆดี
ใช่จะจะเอาแบบอ่อนๆอย่างนี้แล้วก็ไปต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาไปต้ม
อันอันนี้มัน อันนี้มันบ่มีน้ำพร้อมเด้
แต่ว่าพี่ไปอยู่เกาหลีน่ะ
ค่ะ
เขาจะเอา
ค่ะ
ลำมันแม่ลำมันแก้วนะ
ค่ะ
ยอดมัน
อ่าเขากับมะเด็ดแล้วก็ปอกลอกออก
อ๋อลำมันแก้วก็ซุปได้อร่อยมาก
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอยู่เกาหลีแต่เขาจะผัดน้ำมันงานะแม่ไปลวกแล้วก็เอาน้ำมันงามาคลุกเอางาใส่
แล้วก็ โอ้ย โอ้ค่ะ
ยอดมันน่ะ
นะ อืม
ค่ะ
โอ้สิเฮ็ดกิน
บ่แม่นยอดได้แม่ลำเลย
โหโห
ลำบ่
ลำของของไอ้นั่นไหมใบมันไหมใบมันบ่เขาเป็นใบมันบ่ก้านมันไหม
เฮามากับพี่โรดพี่วันเนาะแต่ละคนเนาะ เป็นสวนที่แบบปลอดสารพิษ
ก้านก้านมันนะครับ
เป็นสวนที่แบบปลูกผสมประสานเนาะนี่ต้น อันนี้คือต้นอะ
แต่ว่า
ละมุดดู
ขยัน
โอ้
เขาขยันเรื่องเรื่องประมาณว่า เขาจะกินพืชธรรมชาติล่ะ คนเกาหลีช่วงที่ว่า อ่า มันเป็นหิมะละลายเสร็จเนี่ย มันก็จะผักผักมันจะ
อ๋อ
เอ
งอกเนาะต้นผักอ่อนจะงอกง่าย
อนี่เห็นบ่
พี่หนุ่มครับอ่ะผักไอ้นั่นอ่ะ คือมีราคาแพงมากผักอะไรนะที่มันอยู่อ่ะ ที่มันเป็นน้ำหนามมันขมๆอ่ะ
ผักน้ำ
อืมใช่ผักน้ำผักน้ำเกาหลีอะเป็นยอดน้ำนะเห็น
ผักน้ำ
ใช่อูอูดูใน
ไหม
TikTok ที่แบบคนไทยไปทำงานเกาหลีอ่ะ
อืมแพง แพงหากินยากเลยนะอยู่เทิงเขา
อุ้ยอันนี้เห็ดเห็ดกินไม่ได้แล้วค่ะ
อืม กินไม่ได้กินไม่ได้
ไม่ได้กินไม่ได้อืมผักอันนี้ก็กินได้นะเนี่ย
ในสวนแม่พักกินหลายมีหลายชนิด
ผักเสียนผีเหรอ
ใช่เอาเอาไปทำส้ม
เออผักเสียน เอ้า คนอีสานส่วนมากเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นเอิ้นเสียนผีแต่ว่ามันก็กินได้แต่ว่า
แม่อัน
แม่นเนาะแม่เนาะ
อยู่ลาวอยู่ลาวจะเอิ้นว่าผักเสี้ยนป่าแม่ อันนี้เอาไปทำแบบเป็นผักเสี้ยนบ้านเฮาได้แต่ว่ากินมันอาจจะบ่สุนเท่าผักเสี้ยนแบบ original ของมันนะแต่ว่าอันนี้ก็สามารถกินได้
อืม
เพราะว่าอยู่สวนอู้มันจะออกตามแคมห้วย แล้วไปเก็บมาเฮ็ดเป็นส้มแซ่บคือกัน
อืม สมผัก
ที่จริงอยู่สวนแม่นะกินได้หมดอุ้มเห็นละ
มีแต่แนวผักก็เด้ออยู่ในนี่กินได้หลายอย่างอันนี้ก็กินได้เด้นี่
ใช่ค่ะ กินเกือบได้หมด
ผักคาด
นี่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 
อะไรคะ
อันนี้
ต้นหยังแม่
อ๋ออันนี้
อันนี้
เอาเรียกเอิ้นต้นหยังนี่
ถ้าเราปวดฟันเขาเอาไป
อ๋อ
ไปใส่
ไอ้อุดฟัน
อ๋อ ไปอุดฟัน
อืม
เขาเอาไปสมเรา
ผสมเหล้า
ต่อหยังเหล่าขาวเขาเนี่ย
แก้แมงแมนแก้แก้
อ๋อ
อ๋อฟันผุ
ฟันเป็นแมง
ฟันเคี้ยวเป็นแมง
ฟันเป็นหนอนนี่อัน้อันนี้
อู สะอมก็งามงาม
มีชนิดชนิดหนึงอีกนี่
แม่ละมุดมันเป็นสุกแล้วนะ
สุกป่ะพี่หนุ่ม สุกแล้ว
เดี๋ยวนะเอากิน
โอ้โห โอ้มันหล่น
อันนั้นมันอันนั้นมันเน่าแล้ว
เน่าแล้วเหรอ
อันนั้นกินได้เลย
ข้ามเบิงมันมีสุกจะกินได้
สุดยอดนะพี่หนุ่มมาส่วนแม่เขาเนาะ
เนี่ยพี่พี่ลืมมึงหน้าออกแล้วสี่ร้อยต้นก็เลยมามาปรึกษาพ่อกับแม่แหละจะลงไม่ผล
อ๋อค่ะ อ๋อ ก็เลยมาปรึกษาเนาะ
แม่น
ผักอันนี้ก็กินได้
อืม
ผักขม
แม่ผักขมผักขมผักขม
ผักขม นี่ อันนี้แม่ตาสะอมเนาะ
แม่เราเก็บผลไม้บ่ไหวนะถ้าเราปลูก
เออเนาะเพราะสองคนอยู่นำกันเนาะ
แม่น
แม่ปกปกติแม่เอาสะอมไปขายอยู่อัน ตลาดนี่อัน กิโลเท่าไหร่แม่
แม่ขายเป็นกำ
กำเท่าไหร่แม่
กำละสิบบาท
กำละสิบบาท อ๋อ ที่จริงอะแม่ คือเวลาอันถ้าทำเอาไปทำกินที่บ้านอู่นะ ถ้าแบบตัวเนี้ย เราจะไม่ทิ้งนะเนี่ย ตัวตัวประมาณเนี้ยเราจะเอาแล้วก็ไปทำซุปอะ
อืม อืม
ใส่มีมีหน่อข่า มียอดบวบอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
จะอร่อยมาก
ติ
แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าแบบแม่ได้กินแล้วแม่จะชอบไหมถ้าแบบเป็น <laughs> วันหลังเนาะถ้ามีโอกาสมา
จ้าจ้าเดี๋ยว
เที่ยวสวนแม่มาทำอาหารกิน
มาช่วงหมากไม้ออกหลายๆ
ค่ะ
สิงหา
มาทำอาหารลาวให้กิน
แม่นสิงหา
สิงหา
สิงหามันบักตองก็ออก
อ๋อค่ะ
ลองกองก็ออก
ค่ะ
ทุเรียนจักสิสุกทันบ่
อืม
ทุเรียนมันเป็นชุดหลัง
ค่ะ สุดยอดเลยอะ
อันนี้ถ้าเราเอาไปขายเขาเจ้าก็สิว่ามันแก่แม่ก็เอาออก
อ๋อ แท้จริงอะค่ะถ้าเราเฮ็ดกินอันแบบเฮ็ดซุปมันคือ มันจะพอดีแซ่บเลย
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เออ
อืม สุดยอดเลย ส่วนแม่นี่กี่ไร่คะแม่
ยี่สิบไร่
ป๊าดเฮกตาร์หนึ่งกับหกไร่
แต่ว่าไอ้ที่ทางเขาเขามาน่ะของลูกชาย
ค่ะ
ของลูกชายยี่สิบห้าไร่
ป๊าด
กำลังสิเฮ็ดขยายของแม่ไปหาของลูกชาย
ค่ะ
กำลังปลูกไปทีละเล็กทีละน้อย
แต่ทุกอย่างอยู่ในในสวนนี่คือขายได้หมดนะ
ขายเบิดทุกอย่าง
ขายทุกขายแบบตลอดปีอย่างเงี้ย
ขายทั้งปี
ขายทั้งปี
มีทั้งระยะสั้นระยะยาวปลูกขายเบิดปีเฮากับพริกพื้นแผ่นดินอยู่ในนี่ล่ะเฮ็ดกินอยู่ในนี่ล่ะบ่ไปรับจ้างทางใดเฮ็ดแต่อยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเฮาก็เข้าสวน
เป็นมันก็เป็นอ่างานเราอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ
จ้ะมันเป็นอาชีพเฮา
เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่ง
เป็นถือว่าเป็นอาชีพอิสระ
สุกหลายอยู่เด้แม่เงาะ
ค่ะ
อันใดมันสุกก็ลูกหาเก็บเอาเลยลูก
ลูกที่ซื้อมาให้แม่ไหม
แม่หาละหาเก็บไว้เลย
นั่นแต่ว่าต้นนั้นมันสูงอยู่ปลายๆ
ค่ะ สุดยอดมาก
อืม
อนาคตก็แบบอยากอยู่แบบนี้นะ แบบว่า แบบถ่ายคลิปอยู่ในสวนแล้วก็
สวน ทำสวนที่ปลอดภัยไว้
ทำสวนแล้วก็เออถ่ายคลิปแด้แล้วก็แบบว่า
ไว้กับตัวเองนะ
มีอันนั้นอันนี้ไปขายสินะ ชีวิตบ้านปลายก็แบบเนี้ย
ว่า
รีบไม่ต้องรอให้บั้นปลายตอนเป็นหนุ่มเราทำเลย
แม่นเฮ็ดไว้แล้วมันดี
เนาะ
เออบ่ต้องรอให้เฒ่าดอก
เดี๋ยวเท่าแล้วเดี๋ยวบ่มีแหงเฮ็ดเนาะไอ้หนุ่มเนาะ
แม่น แม่น พี่กลับมาเฮ็ดสวนเก้าปีน่ะ
โอ
พี่เฮ็ดสวนมันก็พี่น่ะแต่ก่อนหมู่แบบว่ามุ่งเอามะนาวอย่างเดียวไงบัดนี้เราลืมคิดว่า
้ ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยเราปลูกบักนาวเราก็ต้องเอาเงินขายบักนาวไปซื้อผลไม้อันอื่นกินเดะ
ใช่อันอย่างเส้นนายแดงกับนายเขียวใช่ไหม
เออ แม่นบัดนี้พี่ก็เลย
เราเราเป็นนายอะไรพี่พี่หนุ่ม
เออพี่พี่ก็เลยว่า โอ้บ่ได้แล้วเราเราไอ้ต้องเปลี่ยนเราต้องมีกินทุกอย่างแล้วในสวน
อ๋อ ใช่เนาะแต่อย่างเช่นพ่อกับแม่ทำนี่ถูกมากๆเลยถูกต้องมาก
แม่น แม่นพี่มาหาพ่อกับแม่ตั้งแต่ปีกายเนาะ ปีก่อน
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่ ก็คือได้มาเห็นแต่ก่อนพ่อกับแม่เลาก็ว่าเลาลำบากกันเป็นดินคือกันกับพี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็เลย โอ้ พ่อเลาใช้เทคนิคในการไปเอาฟางข้าวน่ะ มาคลุมดินหมดเลยที่ของเลา
อืม ค่ะ
ไปขอนำไทบ้านแล้วก็เอาผลไม้ เอาผักเอาหยังไปแลกเพิ่นกินเอาไปเอาฟางมาจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
แล้วบัดนี้ดินเลาก็เลยเริ่มดี
อืมอืมอันนี้ส้มปล่อยอะเนี่ย
อืม อืม นี่คือต้นส้มป่อย
ป้าต้นส้มปล่อย มันพอน้ำมันนุ่มยอดงาม
พ่อเลาเก่งเรื่องแบ่งโซนน้ำเดะแม่น
ๆเนาะ
เพราะว่าตอนมาปีที่แล้วต้นไม้เลายังบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้เดะ
โอ้
แม่น แต่ว่าพี่มาซื้อเงาะจากจากสวนพ่อเลาเอาไป
ค่ะ อู้มาไฟพี่หนุ่ม
อืม มะไฟหลาย พี่ก็ถ่ายรูปไว้แล้วตอนนั้น
ถ่ายรูปเอาเลยใช่ไหมคะ
ไปกินไปชิมเบิ่งแต่ว่ามันบ่ได้หวานคัก
เดี๋ยว มัน
มันยังไม่สุกมาก
โอ้โห มักไฟตัวย่อย
พ่อเลาเฮ็ดระบบหลายจุด
โอ้
ระบบน้ำไว้หลายจุด
ค่ะอุ้ยแต่สะอมเยอะมาก
นี่พ่อ พ่อเลาก็เฮ็ด
อันนานี่ก็เป็นนาของพ่อกับแม่ใช่ไหม
แม่น
โอ้โห
แม่น เพราะว่าพ่อเอาปอเทืองมาหว่านกับพี่ เอาเม็ดปอเทืองนำพี่มาเลาก็มาไถกลบหว่าน
อืม อืม
แกไม่ใช้เคมีเดะ อืม แกเฮ็ดอินทรีย์คือกัน
อ่ะ โอ้โห
เป็น submerse ไง submerse
อืม
ป้านมาไฟไป มิวเราไปกินไฟกัน
ที่ที่จริงอันบ่บ่
โอ้มักไฟ
โอ้ยบ่แม่นน้อยๆกว่านี้สี่นิ้วสี่นิ้วอันนั้น
นี่
บ่แต่แต่ว่าตัวตัวบ่
กินไหม
น้องเฮ็ดบ่สองนะ
จับเลย
แต่ว่ามันดินซุด เวลาเจาะไปใช้ระยะระยะหนึงแล้วดินมันซุด
หวานหวานอยู่อู
สี่สิบกว่าเมตรมาเวลา
หวานไหม
เดี๋ยวชิมได้ชิมได้ลูกใหญ่ๆดิเลือกลูกใหญ่ๆยังไม่สุกเต็มที่แต่ว่าเราต้องเลือกลูกใหญ่ๆกิน
หรออัน หรอ
ประมาณสอง
ลองลองลองดู
อันนี้มันอันนี้มันละไมนะไม่ใช่มาไฟนะยังเปรี้ยว
แกงไง
ฮะ
อยู่ ยังไม่ทันสุก
บ่แม่นหยังเดะ
ต้องให้มันสุกเปลี่ยนสีก่อน
ถ้าเราส่ง
อ๋อ
อือหือ
โอกาสบางทีมันจะได้ง่าย
หวานมาก
เพราะว่าบอเขาเป็นดินทราย
เปรี้ยว
แม่นต้องต้องส่งท่อเนี่ย
มันจะ
อืม
ลงไปละหลายท่อนี่พ่อแบบนั้นบ่
โอเค ใช้ได้
ไปดูทางโน้น
อืม คือเรามาเที่ยวสวนของแม่พนเนาะอยู่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
นี่ขนาดแดดอ่อนนะ
เป็นการที่สวนแบบ
แดดอ่อนนะ
แดดสี่ห้าโมงเย็น
พอเป็นสวนผสมผสานปลูกทุกอย่างที่มีกิน
หรือของอา
ยี่สิบไร่
โฮโน
พี่วันเนื้อที่ยี่สิบไร่อะพี่วัน
ฮะ
เนื้อที่สวนยี่สิบไร่
โอ้ เกิน
เขาบอกว่าแม่บอกว่าเนื้อที่ของแม่ยี่สิบไร่แต่ของของลูกชายเขายี่ยี่สิบห้าไร่
เอาเหรอ เออ ซื้อเพิ่มไปอีกอยู่
อืม
ซื้อซื้อโซนนู้น โ
เออ
ใช่
ซนที่เดี๋ยวจะพาไปไปดูที่ขุดมันพี่ว่าจะพาไปขุด
ทางเขา
อ๋ออันที่ไปขุดมันใช่ไหมค่ะค่ะค่ะ
มันที่คุณ เอ่อที่คุณ
สุดยอดเนาะ เขียวหมดเลย
พ่อไปเอายอดมันน้ำผมมาปลูก
โอ้โห
ยืนตรงนี้สิยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
นี่โอ้
ฮะ
ไอ้ดินตรงล่างนะมันดินไหนได้สักที
แม่บอก
ล่างนี่
มันดูล่างไงนี่
เนาะ
เบิ่งไหมอุคำ
แต่ว่ามันเจาะ
ลูกหลังนี่นะ
สูงขนาดสูง
นี่นี่วะ
ลูกล่าง
เบิ่ง
โอ้แม่น
เนี่ย
น้ำ
อีหลีเนาะ
ดินลูกล่างเลยนะ
อ๋อทีโดขนาดดินเพิ่นบ่แม่นดินนะนะอีหลี
ดินลูกล่างครับเลย
อ๋อโถ
นาลูกล่าง
รู้สึกก็มีกำลังใจไว้ดินข่อย ที่เป็นดินทรายแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสเป็นดิน
เจอเราไปทำเม็ดขายได้
ไม่
นอน
อันมีอันมีกำลังใจแต่ว่าอันเห็นน้ำเพิ่นกับน้ำเฮาแล้วก็บ่มีกำลังใจบันได
อู้กำหนามเนาะ
น้ำเพิ่นแซ่บไปอุคำ
เนาะ
หนอนเจาะ
อาบบ่
เพราะว่าเจาะแค่สามสิบห้าเมตร
หน้าใส่เบิดมือเบิดคืน
สามถึงห้าเมตรย้อนลงไปประมาณสามสิบเมตร
อืม นี่
อืม
อืมหูหนาม
อิสาเว้ยไป
อีสานหาม
บ่แม่อีสาแม่ตัดสะอม ตัดทันตัดนี่อะ
นี่เดินไปถือคู่มาใบหนึ่งนี่ได้ของเต็มคู่กลับบ้านอ่ะ
ใช่
อืมผมจะไปขุดมันขายนะ
ถ้าไหนอูคำอยู่นี่เดือนหนึงนะอูคำก็อยู่ได้เนี่ย
อยู่ได้แท้คอยเลาะเก็บของกินแถวนี้
ไปขุดมันก่อนแม่ไปขุดมันก่อน
ไปดูสลานแล้วก็ไปขุดมัน
เดี๋ยวไปขุดมันก่อน
ไปแม่ปะ
เพราะว่าอะไร
ไปไปบักสระ
ขุดมันพี่นุ่มก่อน ไป
ไหนสละเออสละ
ไปดูสละ
สละลูกนก
ค่ะ
จำปาดะมัน
โอ้ต้นทุเรียน
มันเหมือนบ้านเราอ่ะ
ไม่ไม่
ว้า
มันมันเหมือนขนุนเนาะแต่มัน
ว ต้นขนุนโอ้
แต่ไม่ใช่
มันฉีกออกเป็นลูกๆกินอ่ะ
มันทุเรียน
อ๋อ
ถ้าเขาตายแล้วผูกก็ดี
บ้านเฮาไป คันเฮาเห็นอันนี้ไปเก็บบักมี
เออมันแก่ก็บอกมีเด้อ
เจ้าก็บอกมีบอกอู้อันนี้
โอ้ส้มโอก็ต้องห่อเหรอคะ
ส้มโอ
ห่อครับไม่ฉีดยาแล้วก็ห่อ
อ๋อ
กันแมลงวันทอง
อ
อืมืจ่อคือกันวะ
ม
จออยู่ครับ
เจาะ
หนูนึกว่าเจาะแล้วโลไออะไรนะส้มโอจะหวานซะอีก
เออ
แต่สั่งเนาะ
เวลาหนูซื้อส้มโอหนูชอบซื้อลูกเป็นแผลไหม
เออ
หนูว่ามันมันหวานกว่า ลูกไม่เป็นแผล
เออหลาน ส่วน
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้สีแดง
ส่วนพ่อคือบ่
พ่อ
สีแดง
มีอันนั้นเนาะตัวแมงอันอยู่ต้นมะม่วงน่ะอะไรมา
เขียวใหญ่
เสียไฟ
ไม่
เขาใหญ่
เอ้ยโอเคน้ำตาล มันเบิดน้ำแล้ว
ทับทิมสยาม
อืม
อืมทับทิมสยาม
เฮ้ยผมว่า
เนื้อสีแดง
ฟ้า
สีแดง
บ่ค่อยมีกุ้งวางเนาะเฮ้ยนั่นน่ะมีต้นหนึ่งอยู่
เด้เด้
อะไร
หั่นไม่ใช่
อะไร
เด้
ผมว่าบ่หลายก็บ่ค่อยมี
มันมักมันมักแต่มะม่วงอ่ะเพื่อน
แม่นเสียอะไรก็บอกว่า
ฟ้าคักขนาดสวนเพิ่น
อ๋อเพียน้ำตาล
ทักมาอุคำแต่ยังว่าข่อยมาแล้วข่อยติดใจอย่างว่าอยากมาอีก
อืม เจ้าต้องบอกพ่อเจ้าอย่าเสียหญ้า
โอ้ยพ่อข่อยบ่เสียอยู่แล้ว
อืม
หืม
ถาง
ต่างทิ้งเลย
บ่ทางพร้อมให้คนอื่นนู่น
เออตุฝันอยู่ตอนเนาะ
ประตูฟันพุ่นละเฮ็ดน่ะ
แล้วเป็นตุ๊ฟันไม่อยู่แล้วใครทำ
เออปล่อยเลยปล่อยงูไปเลย
ประตูฟันบ่อยู่กะมันยังเที่ยงจากประตูฟันอยู่เด้
เอาเลย
เอาไว้ให้มันยาวๆจักหน่อย
เอาเม็ดหญ้าไปโรยเลยจอย
นี่ไฮไลท์ไฮไลท์อันนี้เป็นไฮไลท์
นี่
โอ
ดูทำมาดู
้ อันนี้อหย่าง
สละ
โอ้
อ๋อกำลังเสียต้นหวายอยู่
เอ่อสุมาลีนะพ่อเนาะ
สละสุมาลี
นี่จากพันธุ์สุมาลีค่ะ
สองเดือน
นี่แหละไฮไลท์ของเพิ่น
อ๋อ
อันนี้คือเกสรตัวผู้ นี่ เอายามนั้นเอาตัวผู้มาเคาะใส่ตัวเมีย
อ๋อ
เออ นี่
คิดว่าต้นหวายซะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตะกร้ไกลมาผมมีผสมให้ดู
ไม่ เอากันไกรมาผสมให้ดู อ่าแม่คะ
ต้นต้นตัวผู้ผสมต้นตัวเมีย
นี่นี่ไปเดี๋ยวพ่อจะผสมให้ดู
อ๋อ
ไงเดี๋ยวเราไม่อยากจะก้อนเหมือนบ้านต่อไปเนาะ
ต้นสละ
มารอบนี้มันใหญ่เลยได้ไหม
เนาะจะก้อนต้น
มา
มารอบนั้นหมากมันใหญ่
อ่ะโรโดเอากันไกรให้พ่อ
แสดงว่าเอ่อต้นอันนี้นี่มักน้ำหุ้มพอสมควรเลย
นี่เขาจะพ่อจะสาธิตการผสมเกสรต้นสละ
อันนั้นต้นตัวผู้อะอยู่กับพ่อน่ะคือช่อดอก
ก็เบิ่งดินเด้ลูก
อันนี้ต้น
ตัวผู้
เออตัวผู้เป็นอย่างนี้
ต้นมัน
โอ้แดดอ่อนครับแม่เหรอพ่อ
อันนั้นนั่นนะผสมอย่าให้มันเปียกเด้
แดดอ่อนมันก็ได้ทำงานหน่อยลงเนาะ
หืม
นี่แดดมันอ่อนโซลาร์เซลล์มันก็ได้ทำงานหน่อย
อย่าให้เกสรมันเปียกเด้มันจะที่สาร
อ๋อ
แต่ว่าหมากอันนี้มันต้องน้ำตลอดบ่
ที่
มันชอบ
สมอยู่ตลอดนะครับ
มันชอบชุ่มชื้น
ชื้น
ชุ่มชื้นอยู่ตลอด
เหมือนมันปลูกอยู่ภาคใต้ไงมันชุ่ม
มันขอผัด
อันนี้อันนี้เพิ่นสิผสมเกสรอุครับ
ชื้นไง
นี่ดอกพู
อันนี้ก็ผู
ตัวโพครับ มันที่หอมเด้ดมเบิ้ง
อ๋อค่ะ
กินได้ตัว
อืม
ผมนะครับ
แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันหอมมันเป็นนั่นเนาะ
อืม
มันบ่ฮู้ว่าเกสรตัวผู้ตัวแม่สิเป็นจังได
คือดอก
ไหนไหนพ่อหนูขอดมบ้าง
คือ คือ คือดอกอันนั้นนะ
ดอกอะไร
ที่ของอันนั้นศรีสะเกษนั่นนะไออันนั้นก็
อะไร
ดอกดอกยังไงของคือซื้อศรีสะเกษนะครับ
พ่อไม่กลัวไอ้อะไรนะไม้ไผ่มันขึ้นเลยบอกพ่อ
ไหน
นี่เนี่ยมันคือแตกยอดแล้วนี่
โอ้ยมันออกเลย แต่ก็แล้วก็ออกดิ
ดอกอย่างนะกินเดียวกันเลย
มันมันจะไม่ออกรากขึ้นเป็นหน่อไผ่ให้พ่อบ่นี่ฮะ
โอ้
ครับ
ยบ่แม่นว่าความว่าดินเพิ่นซุ่มซื่นนะขนาดเอานี่มาปักซึกก็ยังออก
เออ
เกิดเลย
ตาย
อ่านผู้โพสต์ผู้บ่พอเนาะ
เราเราเบิ่งเราเบิ่งขาค้ำมาแต่ละอันเขียวเบิด
เออ
เออ
ไฟติดไปเลย
ไพ่ติดหมดเลย
ขนาดซ้ำนี่ยังออก ตายตายตาย
อ๋อทำอย่างนี้ ตัวไหนตัวเมียครับพ่อ
ดอกตัวเมียมัน
เอาไหนคะ
อ๋อ ยังไง
เอานี่เหรอ
อืมดอกตัวเมียมัน
นี่พร้อมผสมแล้วนี่
ไหนตัวผู้กับตัวเมียมันต่างกันยังไงพ่อสอนหนูหน่อย
ลอยลอยลอย
เอาเป็นหนูหนูก็ว่ามันเหมือนกันด้วยนั่น
ไม่ไม่เหมือน
โอ้ตัวผู้มีเกสร
อ๋อ
ตัวเมียมันกลมเลย
โอ้ถูอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เกเกสรตัวผู้มันก็จะมีต้นตัวผู้เลยนะพี่วัน
ระวังล่มไอ้วันมื่นเด้
ฮะ
มีต้นตัวผู้ต่างหากนะไม่ได้อยู่ในต้นเดียวกันนะ
ใช่ใช่ เออ
เหมือนเหมือนอินทผลัมอ่ะ
แค่ทำอย่างนี้อะพ่อ
อืม
เออ
อืมแบบนั้นแหละ
ได้แล้ว
อ๋อ
อันนี้
ผ่านแล้ว
เอาเอาแค่
ติดแล้วครับ
ติดแล้วนี่
เอาแค่กิ่งเดียวหรือเอาทุกกิ่งเลยครับพ่อ
ถ้ามันติดแล้วมันจะเศร้าๆอย่างนี้เนาะ
ต้องเอากิ่งที่
ฮะ
อ๋อแต่ว่ามัน
มัน
นี่ผสมแล้วนี่
มัน
ที่ดอกมันบานใช่ไหมคะแม่
มันมันมีหน่อๆเล็กๆขึ้นมาเนี่ย
ดอกมันมีกิ่งบาน
เออ
เอาทำไมมันไม่กล้องไม่โฟกัสเนี่ย
อันนี้เพิ่งผสม
เนี่ย เนี่ยผสมแล้วเห็นไหมนี่
อ๋อ
รับไปอีกจักมือครับ จะได้กินประมาณนี้
เนี่ยลูกมันนี่ออกมาเลยนี่นี่อืม
อ่ามันเริ่มเริ่มติดลูก
อ๋อ
อีกยัก
เรา
นี่นี่นี่โอ
เดือนครับจะได้กินประมาณ
้
ค่ะ
นี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าเราผสมเยอะก็ไม่ดีแบบว่ามันจะลูกดก
อ๋อ
นู่นไง นู่นไง อู่เห็นไหมน่ะน่ะน่ะที่พี่
ใช่ใช่ใช่
ลูกมันจะ
โรจจับอะ
ลูกมันจะแน่นเกินไป
ลูกมันแน่นเกินไป
อ๋อ
อันนี้
อย่างนั้นแน่นไปไหมพ่อน่ะน่ะ
อ่าแน่นเกินไปนะ
แน่น
เราก็มีเวลาเราเอาออกเลยนี่
อืม
อันไหนไม่สมบูรณ์
อ๋อ
อันลูกไหนเล็กๆเราก็มาเอากรรไกรมันหนีบออก
เราก็เอาออกเลย อ่าทีนี้มันก็ออกมาสมบูรณ์เลยนี่
อืม
ให้มันลูกใหญ่
อ
ลูก๋มันใหญ่
อ ค่ะ
แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเวลามาทำ
อันนี้มันสุสุมาลีแท้นะนี่
ต้นนี้พ่อปลูกมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เฮ้ย
ต้นนี้มันสี่ปี
สี่ปี
อ๋อ
ออกลูกเร็ว
ทำไมสละพ่อแตกกอน้อยจังทำไมสละที่เราเคยปลูกมันแตกกอใหญ่ๆนะโรด
มันคนละสละเลยครับ
สลับบันนอกเนาะ
มันมีหลายพันธุ์
สละบ้านนอกเลยนี่ อันนี้มันสุมาลีนี่นี่
ของเฮาสลับบันนอกนะ
อ๋อ
อ่า
สลับพันนอเนาะ
ของแท้นี่
อ๋อ
ไป
อันนี้
แต่ว่าขี่งัว
เห็นไหม
สุมาลีแท้
นี่โรยไปทั่วเลยบ่ขี่งัวลงซานี่
เท
ครับ
ลงไปเลย
เทลงไปเลย
เท่เลยบ่ได้ไปน้ำน้ำดอกเล็กต้นละ
พอนะ
เป็นสละ
อันนี้ผม
แม่
สละ
ลงมา
ทดลองปลูกเบิ้
สุมาลี
สละสุมาลี
งสีต้น
ออกลูก
อ๋อ
ผมปลูกอันนี้
ทั้งปี
เอาลูกทั้งปีโบเกี้ยวฤดูใดถ้าว่า
ผมซื้อตัวนี้ผมซื้อต้นละหก
เออ
น้ำถึงเนาะ
ร้อยนะ
ถูกต้อง
ซื้อมาปีแรกมันกำลัง
เดี๋ยวเบิ่งระบบน้ำพอ
หกร้อยนี่
ต้นละหกร้อยต้นพัน
ซื้อสิบต้น
อ่าซื้อมาที่แรก
โอ้
สิบต้นนี่
ซื้อมาทดลองเบิ่งก่อน
ทดลองนะผมว่าเออได้ผลแล้วผมว่าขยายแปลงนู้นผมไปซื้อมาอีก
จริง ๆ อันนี้พ่อตัดออกมาได้แล้วนี่มันออกรากแล้วใช่ไหมคะนี่นี่นี่
ไหน
กิ่งเนี้ยนี่กิ่งนี้นี่
เออ ใช่
หนูเห็นรากมันนี่ใช่
ข้างในไม่ได้ขุด
เออนั่นแหละ
ไหมคะเนี่ย
เอาหน่อมันเนี่ยหน่อตัวนี้แหละ
ไป ประกันไปหาเสียมาแซะ
ก็ไม่ใช่ว่าเขาเอาออกแล้วปลูกได้นะ มันมีวิธีการของมันอีกเนี่ย
อ๋อต้องต้องบอนมัน
ล้อม
อ่า
ก่อน
หลายขั้น
ไม่ใช่
อ๋อ
ตอนอยู่
ว่าเรา
อืม
ออกออกแล้วไปปลูกเลยไม่ได้
ไอ้รถ
ไม่ขึ้น
คันคันว่าสมมุติว่าน้องเจาะบ่ดาแล้วน้ำบ่อั้นนี่น้องเฮ็ดอันนี้ได้ดีบ่วะ
ดี
ดี
คัน
มันก็จะชุ่มชื้นเลย
น้ำบ่อั้นเนาะ
มันก็
มันจะบ่ได้ลงแต่เงามันเด้
ชุ่มชื้น
เออ
แบบนี้จะดีกว่าก็คือมันจะเปียกทั่วเลยดีกว่า
คดีลงได้เงามาต้นมาต้องปลูกใหม่ๆนะกดตัวแรกๆนี่ได้อยู่
ครับแม่นแม่น
อืม
คือก็เฮาน่ะเฮาเฮาบ่พอกัน
ต้นมันใหญ่
ถ้ามันใหญ่มากนี่บ่ได้ครับมันใหญ่มากนี่มันต้องให้เปียกทั่วเลย
เฮาก็ได้เฮ็ด แม่น ขนาดพ่อแบบแบบนี้เหมาะสุด ถ้าหน้าบ่พอก็ตามต้นล่ะคือของเฮาอะนะ
ไปเข้าไปทั้งคุณ
ไป
ปลามัน
ไป
ไป
อ้าวเราไม่ต้องกลับไปที่กระต๊อบก่อนเหรอคะ
มามามามีมีมีทางไปอยู่
มันโค้งไปพี่วัน
อ๋อ
โค้งไปอยู่
อันนี้ก็คือเป็นพ่อสู้บาดามาใส่ป้าบง
สาธารณะ
ดูหอยเชอรี่
ของสาธารณะ
มันใส่
ใหญ่
คลอง
อันนั้นน่ะบ่
มาก
เป็นคลอง ไม่ไม่ใช่คลองสาธารณะนะคลองที่ขุดในพื้นที่พ่อกับแม่เลย
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นงบของอบตมานั่นแหละแล้วเขาก็เลย
เป็นดินเฮา
ตรงนี้
มาขอ
แต่เฮาขุด
ก็ใช่
ใช่
เป็นดินเฮาเอง
แต่เขาเขาเขาให้งบเรามาขุด
ไม่แบบว่าเขาเขาไม่มีที่ลง
เขาไม่มีที่ลง
อ๋อ
เขาก็เลยแบบเห็นเราทำสวนไง
นี่พี่หนุ่มอันนี้ก็กินได้เนี่ย
อะไร
น่ากินได้อีกแล้ว
อะไรอีกอะ
หน่อไง
เขาเรียกต้นอะไร
ต้นอะไรนะ
โอ้อันนั้นที่
หน่อเรา
ที่ฮักอยู่อันนั้นบ่
ต้นกะเหลาต้นเหลา
เออต้นเรากินได้
ดอกดอกเหลา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้พี่หนุ่มดูจับจับก่อน
โอ้หน่ออ่อนที่เขาไปแกงเหรอ
ใช่ อันเนี้ยกินได้นะพี่หนุ่ม มันจะแก่งนี่มันมันจะแซ่บคืออัน
โอ้ย
คือนออันเอาเลยแหละ
หน่อเหมือนหน่อพร้าวอย่างนี้บ่
ใช่ นี่ไง เป็นหน่อแล้วเนี่ย กินได้
โอ้
นี่ไง
มันก็จะอ่อน
เออ คือนอเลยเนาะ
เหมือนหน่อไม้เนาะ
ใช่
เออ ก็คงจะใช่เอ้าทำไมบ้านเราไม่เคยกินนะ
อ่ะ
กินได้ ไป
เออ มันเหมือนหน่อไม้เลยนะ
เหมือนไหมพี่หนุ่ม
เหมือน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 
เออ แกงนี่เราแกงใส่ใบย่านางแล้วก็ใส่ชะอมนี่อร่อยมาก
เนี่ยแกทำระบบน้ำไว้สามจุดไง
คือกันของเราเนี่ยมันน้ำดีโพด
เอ่อไม่ทุกอย่างมันปัจจัยหลักก็คือน้ำมันนะน้ำมันมาก่อน
เนาะ
โอ้พอ
จากนั้นน้ำก็จัดการ
โอ้ย
โอ้ขยายมาทางนี้แล้วบ่
ใช่ซื้อฝั่งนี้ไปซื้อมัน
โอ้อันนี้มันมากมาลาคินกน้อยๆอะ
ว่าจะปลูกบ้างหลัง
สามสี่เดือนเนี่ย
อันนี้แกงใส่ปากโอ้
นี่ไงมันมันญี่ปุ่น
บ้างหลังปีใหม่
มันญี่ปุ่นที่พ่อ
ญี่ปุ่น
นี่ยายาคายาเนี่ยเฮ็ดเอาเองได้นี่เฮ็ดเอาเองได้นะนั่นลงได้นี่
ครับ น้ำมัด
เออ
มักเก็บปวดเลย
แต่ว่ามันบ่ค่อยตายคือนั่นดอกต้องฉีดซ้ำได้ซ้ำ
ใช่
ไอ้มันลงมาเล่นก็แต่ว่าก็ไข่ก็บ่บ่ได้มันยุบลงจักหน่อย
สองเที่ยแล้วนี่
ใช่จ้ะ
ก็ได้เบากำลังเฮาจักหน่อย
แต่กำลังแตกใช่ไหมนี่
อืม
อยากมาจะปลูกด้วยนี่
จะกล้วยได้มือนาน
ก็ตลาดเล็บมือนางพ่อดีไง
อ๋อแม่ถั่วลิสงแม่
เออมักทั่วดิน ที่เป็นอวบเนาะ
แม่นต้นมันคืออวบมาก
เบิ่งยอดมันดูมีแต่ยอดใหญ่ๆไปตะพัดแซ่บ
นี่นี่นี่พี่จะพูดให้ฟังพี่ไปอยู่เกาหลีใช่ไหมเขาจะกินก้านมันแบบเนี้ย
นี่ ใช่ค่ะ
ก้านมันเนี่ย
ยอดมันมีแต่ยอดอ้วนๆ
อ๋อ
นี่น่ะ
เราวที่ลาวก็กิน
บ้งเลย
เออเขาก็ปอก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอาไปเอาไปทำซุปที่ลาวอ่ะ
เออ
ไอ้อูคำ
แซ่บ
ฮะ แม่น
คือผักบุ้งเลย
เอาอันนี้แหละไปเฮ็ดการมานี่แหละไปเฮ็ดซุปกินน่ะ
ไปไปเบิ่งพ่อสาธิตขุดมันเดียว
แต่พอติดคุณมัน
ไป
มีมันเขียวอีกว่ะ
มันปอบ
พี่หนุ่มไปอยู่เกาหลีกี่ปีคะ
ที่ไปอยู่สองรอบรวมแปดปี
โอ้รอบละสี่ปี
ไม่รอบแรกสามรอบหลังก็ห้า
โอ้ แล้วพี่กลับมาเมื่อไหร่คะ
ที่กลับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว
อ๋อ
มาอยู่บ้านมาอยู่
ก็ค่ะสบ
เก้าปีแล้ว
เดี๋ยวเราไปที่นู่นก็ได้ประสบการณ์เนาะพี่หนุ่มเนาะ
ได้ประสบการณ์ได้
ค่ะ
เคล็ดลับในการขุดมันนะคะ ต้องขุดข้างๆออกก่อนนะคะ
เออ
อ๋อ
เด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ยมันเหมือนลูกเนาะลูกใช้รถไถเลยพ่อ
พี่ก็เพิ่งรู้นี่แหละ
ไป
เอารถไถมาไถยกให้เลย
เบิ่งเด้อ
โอ้ดีขึ้นว่ะ
ถ่ายยังไงหนุ่มถ่ายข้างๆเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับมันจะมันมันจะเป็นตัวไถยกมันสำปะหลังอะ
อืม
แล้วเขาจะแซะไปเลยใช่ครับแซะแล้ว
แซะลงไปเลย
อ๋อ
มันก็จะยก
เอา
ขึ้นไปหมดทั้งคูดินแบบเนี้ย
ดีแล้วดี
แม่น
พอมันยกขึ้นหมดทั้งคูดินแบบเนี้ย
ตายเด้อ
คุณคุณคนมีเครื่องมือไงไหนปาบ
ค่ะค่ะ โอ
โอ้พ่องั้น้เดือนมันเอา
ทำเออไปนะใกล้ไร
อย่าไปแก่บอกยกอย่าได้อูกัน
อ๋
โอ้
โอ
อ
พอแล้วมั้ง้พ่อ
พอแล้วพ่อ เยอะแล้ว โอ
พอพอ
ไม่รู้แหละ
้
พอไม่เยอะไม่เป็นไรพ่อจะเอาไปกิน
นี่ไง
เอาไปขายอยู่มั้ยบ่
โอ้หัว
ขาย
ตัวไปเก็บไหมตัว
นี่ไง
จะซื้อกลับบ้าน
อูอู
หัวบักใหญ่เลย
ฮะ โอ
นี่ไง
้
ว้าถูก
สุดยอดแล้วพ่อ ดู
แต่แต่ว่าดินดินอันนี้นี่คือว่าดำดีนะถึงอยู่ใกล้ๆกัน
บำรุงก่อนดิ
นี่ นี่
ป้า
ดึงเอาดึงเอาได้เลยนี่
สุดยอด
หัวดีแล้วจักเดือนครับ
สองเดือนกว่า
โอ้แค่สองเดือนกว่าเอง
พูดเลยมาสองเดือนกว่า
ท่านได้สามเดือนนี้
อ่ะดูดิ อุ้ยมด
โอ้
วันที่สิบ
มันญี่ปุ่น
มันอันนี้มันสลัดเลยนี่
ไม่ยัง
มันหัวใหญ่
เออได้ปล่อยมุกแล้วสบายใจหรือยัง
ได้ปล่อยมุกแล้วสบายใจแล้ว ลินมุกกับพี่วันพี่วันบกเก็ตจะเครือ
เล่นมุกกับพี่ไง
เพื่อได้เลย
วันวันวันก่อนมุกอะไรนะอะไรอะไรวะปันพูดเหรอ
เออ คือพูดใหญ่แท้
เออ
โอ้เดี๋ยวบอกหลาย
ที่เอาเอาปลาบึกขึ้นไงหนุ่มตัวหนึ่งมาทำชิมเมื่อวานนี้ลากปลาเล่นกับน้องน้องเด่น
ว่าอายเขา
เออเออ ที่ว่าไม่ได้มาใช่ไหมไม่ได้มาหาผมเลยนะเออ
เออเออเออ
ว่าติดคิวว่างั้นจะเอา
นั่นอืม
โอ้ สุดยอดอะพ่อ
พ่อไม่กลัวสับเข้าไปเจอหัวมันบอกพ่อ
อืม
คนปลูกเองจักอยู่
มันชอบแตกยก
บางเที่ยก็ซับคือกัน
ฮ่าคักเนาะสะอ่อนเลยเป็น
ไม่ใช่
มันก็มีพลาดบ้างแหละ
ตาสะอ่อนเลย
ถ้าหัวมันออกมาข้างนอกข้างเที่ย
ตอนดิน ตอนน้ำ
เพราะโอ้ยเนาะเนาะเนาะ
ก็ซับ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะไปพันน่ะซะ
คุณ
น้ำนั่นเกาะ
คุณ
ผันน้ำเงิม
น้ำเงื่อมเขาซะเอาไปหา
เนาะ เฮ็ดโครงการผ่านน้ำงึมเข้าสวนตัวเยยเนาะ
เออ
หรือบุซันก็ไปหาดินไหม้แล้วก็ไปปลูกมองไหม้แล้วมองนั้นขายทิ่ม
อยู่ไกลบ่ อยู่ไกลกับเพื่อนนำเงิมบ่
กะว่า
ไกลอยู่ใด
บ่ไก่ครับ
กะธรรมดาธรรมดาบ่ไกลดอก
แต่เตี้ยเรียนที่ถึง
บ่ไกลบ่
จากสวนไปจากสวนไปหันก็ประมาณบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำ
แม่เคยฝันเห็นซั่นดอก
แม่เที่ยวออก
เคยฝันเห็น
สองเดือนกว่า
ฮะ
แม่เอาใส่กระสอบ
เคยฝันเห็นเขื่อน
แม่ไปลิ้นนะ
เลยไหม
น้ำเงิม
แม่แม่ไปลิ้นนะแม่
เออเอาใส่ใส่กระสอบเลยไหมแม่
เดี๋ยวสิมาฮับอยู่หน้าด้านก็ได้
ใส่เลยใส่เลยเอาเทออกแล้ว
เดี๋ยวแม่ถามว่าอยู่เขื่อนน้ำเงิมมันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่
เทกองนั่นแหละ
ฮะเขื่อนน้ำงึมมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่
มีไหม
เป็นน้ำสร้าง
แต่ว่าเขื่อนน้ำ
มันมีน้ำสร้างอยู่ในหันอยู่หาเลาะหันเขื่อนน้ำเงิมมันมี
แต่ว่าน้ำงึมฮะนั่นมันเป็นบ่อนที่พระใส่พระสุกพระอันใดก็ตุ้ย
ขาดเกินนี่ได้ป่ะครับ สองสองเดือนเครื่องยังบอก ว่าเกินก็ได้
ที่อันพระใส่ที่อยู่หนองคายน่ะ
เกินอาจจะเป็นอะไรว่าเป็นอะไรก่อน
เคยล่องเคยล่องน้ำงึมมาได้ก่อนสิมาอยู่อัน
ขนาดนอกภาค
ตรงไหนเอาออกอีกพ่อหนูจะมาเอา
นี้นะ
บ่ฮู้คือกัน
หญ้าขึ้นเอาอะไรนะยอดมันไปให้วัวกิน
มันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่หันมีบ่
เอาไปที่นี่
อยู่ในน้ำงึมเลยวะ
วัวกินได้ไหมโรด
อยู่ในเขื่อน
ได้
มันจะเมาบอก
น้ำเงิม
กินได้
อย่ามัน
กินได้วัวผมก็ยังให้กินเลย
บ่ได้บ่ได้ไปเลาะ
มันจะท้องอืดไหมหนุ่ม
บ่ได้ไปเลาะปานใดคือกัน
มันมีน้ำสร้าง
ไม่งืด
มันมีน้ำสร้างอยู่หัน
หนุ่มว่าของวัวหนุ่มไม่อืด
ผมเอาให้วัวผมกินทีละรถซาเล้งอะนะ
แล้วพอเข้าไปซองเบิ่งมันสิเห็นน้ำในหัน
เออ
ผมไอ้วัวมันแห้งแล้งนะผมเอายอดมานี่แหละให้วัวกินนะ
แต่ว่ายามมื้อเว้นเฮาซองเบิ่งเห็นน้ำแต่ว่ามันเห็นดาวในหัน
เนี่ย
อ้าว
เคย
เขาเจ้าเลย
ลงทุนขนาด
ฝันวะ
เอิ้นว่า แม่นแต่ว่าแม่อยากรู้ว่ามันมีจริงบ่บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เขื่อนน้ำเงิมนี่
เข้าตัวแม่
แต่เขื่อนน้ำเงิมแม่ก็บ่เคยได้ยินชื่อ
แม่ฝัน
เออ
โอ้แม่จำซื้อมองได้บ่ล่ะ
ฝัน ฝันว่าเขื่อนน้ำเงิมหึ
เขื่อนน้ำงึม
มาตื่นขึ้นมาแม่มาถาม
ปุ
มันมีอยู่บ่เขื่อนน้ำเงิมมันชื่อน้ำเงิมมีอยู่
เขื่อนน้ำงึมมี
มีอยู่ประเทศลาวพอว่า
แม่นเขื่อนน้ำงึมมีอยู่ลาว
มี
นี่ล่ะครับ
มีอยู่แล้ว
อยู่ท่าลาดเด้
แม่ แม่ฝันเห็น
อยู่แถวๆสวนนั่นล่ะ
อันละพันเลยไปเมื่อนี่ความงบพันน้ำเงินหมดไป
เอาละอันนั้นบ่เก็บไปกินว่ายอดมัน
พี่ชวนชวนพี่โรดเก็บไปให้เจ๊ค้ำเจ๊คูอยู่
คิดได้จะบอก
เออ
นะดิแกกลัววัวแกท้องอืดอยู่นะ
พี่วันมาเอาไอ้
พันยังก่อนฮะ
นั่นตี้พอ
ตัวผู้ไอ้ต้นคูณให้หน่อย
พอแม่เอาไว้ให้เป็นปุ๋ยเล่น
อืม
ฮะ
บ่
มาเอาไอ้ต้นคูณให้หน่อย ตัวผู้ผมวัวผมคลอดลูกได้ตัวผู้อีกแล้วไหม
อีกแล้วเหรอ
สามคู่แล้วนะสาม
เพจบ่
ลูก
เดี๋ยวรอดูของของพี่โรดอีกคลอดอีกเดือนสองเดือนแล้วเนี่ย
ผสมเหรอ ผสม
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นสวนอยู่ที่อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายเนาะที่พี่วันพาอูกับตุ้ยมาเบิ่งเรื่องการอ่าระบบน้ำของเพิ่นเนาะก็คือสุดยอดแฮงทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแปลงเป็นแปลงอ่ามาก มักมันมักมันดางเนาะภาษาลาวเอิ้นมักมันดาง แล้วก็สิมีมากมากทั่วมากทั่วดิน แล้วก็สิมีกล้วยสิมีแม่นหยังเนาะมามื้อนี้ก็คือได้ความรู้จากเพิ่นหลายแฮงตัวก็คือสิเอาไปปรับเปลี่ยนปรับใช้อยู่ในสวน
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
แต่อันดับแรกก็คือ ระบบน้ำ
แม่นบ่มีน้ำกระต่ายผม
แม่นนี่พี่วันกะกำลังจะถอยรถ
ก่อนก่อน
อย่าเหยียบท่อพ่อเด้อ
อีกอีกไปอีกไปอีกไปอีก
พ่อพ่อพ่อ
พอซะพอซะหมุนซะ
คือระบบน้ำของเพิ่นนี้ดีแหงทุกคน พี่โรดกำลังตัดหญ้าไปให้งัวเนาะ นี่ นี่อู้ก็มาหนองคายได้ประมาณสองมื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปลิ้นบุญบั้งไฟไปท่ายบุญบั้งไฟแล้วก็จะกลับเนาะทุกคนมื้อฮือก็จะกลับแล้ว อันนี้มือเปื้อนๆนี่ก็คือ เอามักมันเด้อ ก็เลยเปื้อนเนาะฮ้อนฮ้อนนี่ นี่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าว่าน้องอู้สิไปใส่เฮ็ดอีหยังเนาะสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย.